อ่ะสวัสดีครับ อยู่กันในเกม RoK นะครับ วันนี้ผมมี เรื่องจะมาแนะนำอ่าเกี่ยวกับเรื่องเมืองฟาร์ม เมืองฟาร์มคืออะไร เมืองฟาร์มคือเมืองที่เป็นเมืองอ่าที่เราเข้าไปเล่นไม่บ่อยแต่ใช้ในการเก็บฟาร์มอย่างเดียวนะครับ เมืองที่เราจะใช้ในการเก็บฟาร์มอย่างเดียวเนี่ยก็เป็นลักษณะการเล่นที่ต่างจากเมืองหลักมากเลยนะฮะ เพราะเมืองหลักเราจะเล่นทุกอย่างกิจกรรมการรบหรือว่า อ่าการเก็บทรัพย์เนี่ยเราก็จะเก็บต่างออกไปนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเมืองฟาร์มเนี่ย เรา ใช้ประโยชน์อะไรจากมันได้บ้าง ก็เมืองฟาร์มนะครับ เราใช้ทุกอย่างที่เมืองฟาร์มเนี่ย จะต้องทำหน้าที่ โดยการเก็บทรัพย์ แล้วก็ ทำการส่งช่วยเหลืออย่างนี้นะฮะ อ่า ส่งไปให้กับ เมืองหลักในลักษณะนี้ เห็นไหมครับ อ่าเพื่อนเราก็จะได้ ทรัพยากรจากเรา เพราะฉะนั้น การที่เราจะมี เมืองฟาร์มเนี่ย ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับเมืองหลักได้มากขึ้นเลยนะครับ แล้วสำหรับคนที่คิดว่ามีเมืองฟาร์มเยอะ มันไม่ดีเหรอ ดีครับ ถ้าคุณมีเวลาเล่น แต่ถ้าหาก คุณทำเมืองฟาร์มเยอะ แต่คุณไม่มีเวลาเล่น ก็จะเป็นเหมือนผมครับ เห็นไหมเมืองฟาร์มผม อันนี้คือสามเมืองที่อยู่กิวนี้ อีก สองเมืองอยู่อีกกิวหนึ่ง แล้วก็อีกเมืองหนึ่ง อยู่อีกอีกกิวหนึ่งนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าเล่น <laughs> มันเลยทำให้ฟาร์มได้ได้น้อยนะ ก็เลยจะมาแนะนำว่าถ้าจะมีเมืองฟาร์ม ควรทำตามวิธีแบบนี้นะครับ คือเราจะมีเมืองฟาร์มที่มีเลเวลสูงแต่น้อย ดีกว่าครับ คือยังไงคือแบบว่าคุณคุณ มีเมืองฟาร์มน้อยอ่ะแต่แต่คุณมีเลเวลสูงอ่ะมันจะต่างจากที่คุณมีเมืองฟาร์มเยอะแต่เลเวลน้อย คุณเข้าใจไหมฮะ เพราะว่าเมืองฟาร์มที่เลเวลสูงอย่างเช่น คุณมีเมืองฟาร์มเลเวล สิบเจ็ด กับเมืองฟาร์มเลเวลสิบเอ็ด สิบเมืองฟาร์มเลเวลสิบเจ็ดเนี่ยคุณมี หนึ่งหลัง แต่ถ้าเมืองฟาร์มเลเวลสิบเอ็ดคุณมีสองหลัง อันเนี้ยมันจะมีความต่างขึ้นมาแล้ว พอคุณมีเมืองฟาร์มเลเวลสิบเจ็ด คุณสามารถใช้ทัพเนี่ยออกมาได้ ถึงสี่ทัพ คุณก็จะเก็บในครั้งนั้นน่ะได้ถึงสี่ทัพ อ่าเก็บฟาร์มได้สี่บ่อเลยนะ ถึงอ่าเลเวลสิบเอ็ดคุณจะมีทัพแค่สามทัพ เก็บฟาร์มได้แค่สามทัพ แต่มันห่างกันแค่หนึ่งเองนี่สองหลังก็ มีมีถึงหกทัพเลยใช่ไหม ก็ใช่ครับ แต่มันต่างกันตรงนี้ฮะ เมืองฟาร์มเลเวลสิบเจ็ด ต่างกันตรงที่ อ่าวิจัยนะครับ วิจัยของเมืองฟาร์ม เลเวลสูง จะอยู่ในช่วงนี้ เนี่ยคุณจะ อัพความเร็วการเก็บตรงนี้ได้ เห็นไหม อ่า ส่วนเมืองฟาร์มเลเวลน้อยยังยังอัพตรงนี้ไม่ได้ มันก็เลยทำให้ เก็บช้าลงกว่าเมืองฟาร์มที่มีเลเวลที่เยอะนะครับ ก็แนะนำเมืองฟาร์มควรมี เลเวลขั้นต่ำสิบเจ็ดนะกำลังพอดีได้สี่ทับ ส่วนผมเนี่ยทำไว้ละ ยี่สิบสอง ขึ้นเนาะ อ่า ยี่สิบสอง ขึ้น เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ทำเพิ่มอีก เดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะมีเวลาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องกิลกันบ้างครับ ว่าควรทำยังไง ว่าจะอยู่แบบไหน เราก็ต้องอยู่กิลฟาร์มอยู่แล้วครับ กิลฟาร์ม แต่ว่า แต่ละ เค ดี ในแต่ละ Kingdom นะครับ แต่ละเซิร์ฟแหละฮะ มันจะมีกิลฟาร์มที่ต่างกัน ส่วนกิลฟาร์มใน เค ดี นี้นะ ก็ หนึ่งสามสี่แปด ก็มี อยู่ในแดน แดนโซนสามเนาะหรือโซนกลางนี่เอง ก็จะมีพวกซับเลเวลห้าเลเวลหกอยู่เยอะมาก ส่วน เค ดี อื่นอาจจะมีอยู่ที่ แดนสองเนาะอ่าจะมีห้ากับหกน้อยอยู่ แต่ว่าถ้าเป็น เค ดี ที่นิ่งแล้วแดนสองก็ถือว่าเป็นที่พักของ ของเมืองฟาร์มได้ดีเหมือนกันนะ ถ้าอยู่ใกล้แท่นเนี่ยเห็นไหมอ่าอยู่ใกล้แท่นแดนสองเนี่ยโซนสองจะมีเลเวลห้าเยอะแต่คนก็น้อย ก็สามารถอยู่ได้ บาง เค ดี อยู่แค่ โซนหนึ่งเพราะว่ายังยังเข้ามามาถึงโซนสามไม่ได้ ก็จะมี ควรมีครับคุณคนที่บริหารกิลก็ควรมีกิลฟาร์ม ควร แนะนำลูก ลูกลูกกิลเนาะให้ให้มีเมืองฟาร์มไว้ด้วย แล้วเมืองฟาร์มเนี่ยเราก็สามารถ มารับเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ย ได้ทุกครั้งถ้ามีเมืองฟาร์มดี ครอบครองได้ได้เยอะก็ถือว่า ช่วยให้ซับกิลขึ้นเยอะเนาะถ้าถ้าฟาร์มในเขตด้วยอย่างในในคลิปที่ผมสอนในการเก็บฟาร์มไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องแม่ทัพกันบ้างนะครับ เอาละครับก็เดี๋ยวมาดูเรื่องแม่แม่ทัพอ่ะก็จะเป็นแม่ทัพฟาร์มเลยนะ ก็ตรงตัวเลยเราก็เน้นแต่แม่ทัพฟาร์มตัวอื่นเราก็ไม่ต้องปั้นอะไรมากแต่อันนี้ผมมีระยะเวลาเล่นมานานแล้วมันก็เลยมี มีตัวที่เออเต็ม เรื่อยๆนะก็แบบว่าเราอดทนเล่นหน่อยมันก็ทุกอย่างมันก็จะมีมีเองอะฮะ โอเคเมืองฟ้าไอแม่ทัพฟาร์ม ผมแนะนำไปแล้วว่า ควรมีเลเวลสามสิบเจ็ดในคลิปของแม่ทัพฟาร์มในการเก็บทรัพยากรเนาะอ่าคลิปนั้นเลย ก็ควรมีตรงนี้ ถ้าฟาร์มเราควรมีให้ครบ ส่วน การวิจัย ก็เน้นฟาร์ม เห็นไหม เป็นการเน้นฟาร์มนะครับ ก็กดอัพอะไรได้ไม่ต้องขอ <laughs> เก็บลงเก็บ rune อะไรก็ได้ เพราะชิวๆอยู่แล้ว ค่อยๆให้มันไป เนี่ยทำไปทำมามันก็ขึ้นสูงขึ้นเห็นไหม เลเวลมันสูงขึ้นเลยอ่ะ โอเค ผมทำเลเวลยี่สิบสองไว้ไว้ทุกหลังเลย มันก็ช่วยให้เก็บได้ง่าย งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูว่าการที่จะสร้างเมืองฟาร์มเนี่ย เราต้องสร้างยังไง อ่า ส่วนคนที่ยังไม่เคยมีเมืองฟาร์ม ทางเงื่อนไขของการสร้างตัวละครเนี่ย เขาบอกว่าให้มีตัวละครเพียงแค่สองเมืองภายใน เซิร์ฟเดียวกันเนาะ งั้นแสดงว่า เกมเนี่ยรองรับให้ให้คนมีเมืองฟาร์มได้นะครับ อ่า แต่ทำยังไงล่ะ ถึงได้มีเมือง เยอะกว่าสอง ใน เค ดี เดียวกัน ก็ มี trick ก็ไม่ไม่น่าใช่ trick หรอก แต่ถ้าถ้าสำหรับมือใหม่มันก็เป็นเป็นอ่าข้อมูล ข้อมูลนะ เข้ามาที่ลูกโลกครับ เวลาเราจะสร้างตัวละคร เห็นไหมในเนี้ยผมมีสองแล้ว ทำไมอันนี้ผมขึ้นว่ามีสอง เพราะว่า ผม รหัสเนี้ยผมมีแค่ สอง สองเมืองนี้ อ่า สองเมืองนี้ที่เป็นเมืองฟาร์มใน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 รหัสบัญชีนี้เนาะ แล้วก็มาดูที่ เซิร์ฟเนาะ ว่าการสร้างอ่ะมันมีเงื่อนไขยังไง สมมติ อ่าเราเข้าไปตรงนี้ เรามากดที่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดู เขาบอกว่าเซิร์ฟที่เกิดใหม่ในอาณาจักรที่เพิ่งก่อตั้งนะครับ จะมีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้ว่าการที่มีศาลาการ อ่าเลเวล เจ็ดเนี่ยหรือต่ำกว่าเนี่ยสามารถใช้ teleport มือใหม่ได้นะครับ ในเข้าเข้าย้ายเข้ามาใน อ่าเซิร์ฟเกิดใหม่ได้อ่าอันนี้ก็เป็นในลักษณะของการ ใช้ trick การดองบ้านได้ครับ อย่างเช่นไป สร้างตัวละครอยู่ในเซิร์ฟเก่ากว่า และย้ายเข้ามาในเซิร์ฟที่เป็นเกิดใหม่นะครับ คนเราก็จะใช้ช่องจาก teleport มือใหม่เนี่ยที่มีระยะเวลา เก้า วันเนี่ย เพื่อย้ายผมทำคลิปไว้แล้วว่าการดองบ้าน จะต้องทำยังไงบ้าง ไปหาดูกันได้นะครับ ส่วนเมืองฟาร์มจะต่างออกไปนะฮะ มันจะไม่เหมือนการดองบ้านนะครับ เพราะว่าเมืองฟาร์ม มันจะต้องย้ายมาอยู่ กับเมืองหลัก ซึ่ง เมืองหลักเราเป็นเมืองเอ่อเป็นเซิร์ฟเก่าถูกไหม แต่ถ้าเกิดสร้างพร้อมกันระหว่างการดองเนี่ยเออมันก็ย้ายไปได้ มันเหลื่อมล้ำได้ภายในสิบวันนั้นน่ะเออ มันช่วยได้ แล้ว เมืองฟาร์มที่จะย้ายไปอยู่เมืองหลักเนี่ยมันต่างกันยังไง มันต่างกันตรงที่ว่าเงื่อนไขเห็นไหม ตรงที่เขียนว่าพัฒนาแล้ว ในลักษณะนี้คือการย้ายเซิร์ฟแบบปกติเลยนะครับ ย้ายเซิร์ฟที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้ว หรือก่อตั้งมาก่อนอาณาจักรภูมิลำเนาของคุณนะครับอ่า ทีเนี้ย มันจะต้องย้ายเพื่อไปเคเก่าที่คุณมีเมืองหลักอยู่ เงื่อนไขของมันก็คือคุณจะต้องเลเวลสิบหกนะครับ เมืองฟาร์มคุณจะต้องทำเลเวลสิบหก เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเอาเมืองฟาร์มเลเวลสิบหกได้เนี่ย ถือว่ายาก หรือคุณจะใช้เวลากับการดองบ้านแล้วก็ไปเมืองใหม่ไปเก็บอะไร ทุกอย่างมา มันก็ไม่คุ้มถูกไหม ที่จะเอามาเป็นเมืองฟาร์มมันจะเสียเวลา เพราะฉะนั้นคุณ โพสต์หาในเพจหรือว่าหากลุ่มคนไทยคุณเนี่ยที่มีเซิร์ฟอยู่แถวนั้นน่ะบอกว่าขอเข้า ขอสร้างเมืองแล้วขอทำเป็นเมืองฟาร์มแล้วย้ายไปหาเมืองหลักหน่อยหรือว่าเนียนๆไม่บอกเขาก็ได้บอกว่าเออมาเล่นใหม่ครับเขาก็จะดูแลอย่างดีประมาณนั้น ถ้าคุณเลเวลเลเวลเกินเจ็ดคุณก็สามารถสร้างสถานีการค้าได้ก็สามารถรับทรัพย์ได้ คุณก็ ใช้ตรงทรัพย์ตรงนั้นน่ะพัฒนาให้เมืองคุณน่ะ มี อ่าเลเวลสิบหกเร็วๆแต่มันจะไม่เหมือนการดองบ้านนะครับในคลิปผมกล่าวไว้ คลิปการดองบ้านว่า อันนั้นสามารถเอาทรัพย์ไปเท่าไหร่ก็ได้แต่การที่ย้ายเมือง ไปอาณาจักรอื่นที่เลเวลสิบหกคุณจะต้องมีทรัพยากร ไม่เกินคลังของคุณนะครับ คลังก็คืออันนี้ นี่คลังดูที่ตรงนี้ครับ คุณจะสามารถจะเอาทรัพยากรไปได้เนี่ยแค่ เห็นไหมสองล้านเอง สองล้านสี่หมื่นอ่าห้ามเกินนี้นะครับไม่งั้นย้ายไม่ได้ โอเคก็จะประมาณนี้ครับเรื่อง เรื่องการสร้างเมืองฟาร์มนะครับ มาดูการเลือกอารยธรรมกันบ้างนะครับว่าอันไหนที่เหมาะกับการที่จะเอามาเป็น buff ในการทำเมืองฟาร์มนะครับก็จะเข้ามาที่โปรไฟล์ฮะอารยธรรมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่าสำหรับอารยธรรมแรกที่มีการบวก buff ในการเก็บ ทรัพย์เร็วขึ้นนะครับก็มีโรมนะฮะโรมจะทำให้คุณเก็บ อาหารเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าทีนี้ถ้าคุณต้องการที่จะหาอาหารเร็วขึ้น ในการส่งให้เมืองหลักเนี่ย อันนี้ก็ช่วยได้นะครับตอบโจทย์ ก็พวกที่ สายทหารที่ใช้ อาหาร เยอะขึ้นเนี่ยเยอะกว่าหน่วยอื่นก็จะเป็นทหารราบนะครับเดี๋ยวเวลาคุณเจ็บเข้าโรงพยาบาลมาคุณจะรู้ว่า คุณจะต้องใช้อาอาหารในการรักษากับในการฝึกเนี่ยเยอะมากอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่อารยธรรมต่อไปครับ อารยธรรมฝรั่งเศสครับเป็น ความเร็วการเก็บไม้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยในการเก็บไม้นะครับ น่าจะเป็นทหารพลยิงนะใช้ใช้ไม้เยอะอ่า มาดูที่อารยธรรมต่อไปอารยธรรมที่สามนะเป็นอารยธรรมไบเซนไทน์ไบเซนเทียมนะครับ มีความเร็วในการเก็บหินครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ช่วยได้อ่า หน่วยทหารนี่ก็น่าจะเป็นม้านะครับม้าที่ใช้หินเยอะในการรักษาแล้วก็ในการฝึกถ้าผิดพลาดกันอันใดผมจำไม่ได้นะผิดพลาดตอนไหนก็ คอมเมนต์มาบ้างนะครับ แล้วมาดูอารยธรรมที่สี่ครับเป็นอารยธรรม ญี่ปุ่นครับเป็นอารยธรรมที่มีความเร็วในการเก็บทรัพยากรทุกชนิด ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ามันเลย ทุกชนิดมันก็ต้องแลกมาด้วยเปอร์เซ็นต์ที่น้อยลงเนาะ แต่ก็ได้ความเร็วเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปก็ถือว่าเป็นอารยธรรมระดับ สมดุลเลยนะในการที่จะใช้มาเป็นเมืองฟาร์มญี่ปุ่นก็ถือว่าดีนะครับแต่อารยธรรมอารยธรรมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันหายไปอ่ะ มันเคยมีตอนที่ patch เก่าๆที่สมัยผมเล่นอยู่ช่วง แรกๆเลยครับคืออารยธรรมสเปนครับผมน่าจะคุ้นๆว่าอารยธรรมเนี้ยมี มีความเร็วในการเก็บทอง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออเขาเอาออกแสดงว่ามันมันเป็น น่าจะ โกงเกินไปหรือหรือผมจำผิดไงก็ไม่รู้แต่ทองมันก็ได้น้อยเนาะแต่ก็หายากด้วยแหละ แล้วมันใช้เยอะสำหรับคนที่มีทหาร ที ห้า นะครับ อ่า แต่ ที ห้า ก็จะหาทองเป็นหลักเนาะ อ่าลักษณะที่ผมกะใช้ใช้เมืองฟาร์มก็คือเมืองฟาร์มหาทรัพยากรไปเมืองหลักผมฟาร์มเพชรนะครับอ่า ฟาร์มเพชรนะครับ เพชรมันสำคัญยังไงเดี๋ยวผมจะ เอามาบอกในคลิปต่อๆไปถ้าอยากจะรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ ก็ทีนี้ก็หมดแล้ว ก็สุดท้ายก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็จะมีคลิป เทคนิคดีๆหรือว่าการเจาะลึก มี story อะไรพวกนี้ผมจะทำมาให้อ่า ส่วนคลิปนี้น่าจะยาวหน่อยเพราะว่าผมทำเจาะลึกเนาะ ก็ปกติก็ไม่ได้ทำคลิปเจาะลึกใช้ใช้คลิปเป็นที่ ที่มีการอ่า วิธีเทคนิคต่างๆให้มันสำเร็จรูปเพื่อความสะดวกสบายของผู้เล่นของเราเนาะเพราะว่า เออใครๆก็อยากดูอะไรที่มันง่ายจบทีเดียวเลยโอเคถ้าอยากจะได้คลิปแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาครับผมก็รับฟังทุกอย่างเลยนะโอเคสวัสดีครับลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ